สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ เพื่อนๆคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ก็นะคะ หน่อยก็ลงคลิปไปสองคลิปแล้วแหละนะคะ ก็มีคนส่งกำลังใจนะคะ ค่าขนมมาให้กัน แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ บางคนก็ดูโฆษณาไม่กดข้าม ในทุกๆวันที่ทำเนี่ยนะคะ รู้สึกเหมือนกับเป็นเป็นกำลังใจให้กันเนาะ มันรู้สึกสบายใจอะค่ะทุกคน การที่เราส่งสิ่งดีๆพลังงานบวกไป แล้วมีคนได้รับพลังงานบวกมา แล้วก็มากดคอมเมนต์นะคะ มากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันนะคะ ให้กำลังใจกันเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับแบบเหมือนเราได้รับพลังบวก ยิ่งเราให้เราก็ยิ่งได้รับนะคะ อันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริง วันนี้นะคะหน่อยพอดีนึก นึกหัวข้อขึ้นมาได้นะคะ ก็เลยอยากที่จะมาเปิดให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ ขอเข็มทิศชีวิตจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในนะคะอ่ะวันนี้หน่อยจะใช้ไพ่ยานโลก ปกติจะใช้ไพ่ยานโลกในการเปิดคำแนะนำ แต่วันนี้หน่อยจะเปิด ไพ่ยานโลกนะคะ ในการที่จะเปิดดูตัวตนของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้เป็นใครนะคะกันบ้างนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขอให้การเปิดไพ่นะคะ เป็นไปด้วยความราบรื่น อือหือ อือหือ เข็มทิศชีวิต <laughs> ไม่ต้องขอแล้วมั้งอ่ะ หลุดพ้นเอ่ยนะคะ เวลาแห่งความสุขเอ่ย การเพ่งพินิจพิจารณา การมีโฟกัส มีชีวิต เข็มทิศชีวิตหรอ คุณมีแล้วนะคะ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่า การที่คุณได้เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณคือคนที่ไม่ธรรมดาค่ะ คุณคือคนที่จับโฟกัสชีวิตของตัวเอง รู้แก่นสารสำคัญ รู้จุดหมายปลายทางของชีวิตของคุณแล้วค่ะ เพ่งพินิจนะคะ คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ จะรู้เป้าหมายในชีวิตของตัวเองมันไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก บางคนเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทดลองไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ เส้นทางนี้มันไม่น่าจะใช่ ใช่เส้นทางของตัวเรา ก็เปลี่ยนหันเห เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง แต่ในคำถามที่หน่อยถามว่าขอเข็มทิศชีวิตนะคะ จากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นมาค่ะ และที่สำคัญท่านมาบอกว่าคุณน่ะนะคะ เข็มทิศชีวิตน่ะ คุณรู้แล้ว นะคะ คุณค้นพบเส้นทางชีวิตของคุณแล้วนะคะ ในทุกๆ อ่า เส้นทางที่ผ่านมาของคุณเนี่ย กว่าคุณจะมาถึงณเวลานี้ที่คุณมาดูคลิปนี้ของหน่อย หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะ <laughs> คนคนเดียวกันไหมใกล้เคียงกันเนาะนะคะ คุณค่อนข้างที่จะสาหัสสากรรจ์เนาะ ต้องใช้คำว่าสาหัสสากรรจ์ ผ่านพ้นเรื่องราวอะไรต่างๆมาได้แบบ เขาเรียกว่าด้วยความไม่ย่อท้ออะนะคะ เพราะการที่คุณจะหลุดพ้นจากเส้นทางเก่าๆ การออกมาจากที่ทำงานเดิมๆ การออกมาจากสังคมที่มันไม่ใช่ การหลุดพ้น อ่า การหลุดพ้นออกมาจากคนที่เขา อ่า ไม่โอเค ไม่เข้ากับเรา หรือการที่เราหลุดพ้นออกมาจากสังคมที่แบบมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ด้อยค่า ไม่มีคุณค่า ไม่ได้พัฒนาตัวเองอะ ณ เวลานี้นะคะ เข็มทิศชีวิตที่ขอจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยบอกเอาไว้เลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอกว่าจริงๆแล้วน่ะ ท่านเป็นเพียงเหมือนกับลมใต้ปีกของคุณเท่านั้น แต่การที่คุณวิ่ง การที่คุณมา อยู่ถึงจุดจุดนี้ได้ เป็นเพราะคุณปฏิบัติค่ะ เป็นเพราะคุณสั่งสม เป็นเพราะความมานะพยายาม เป็นเพราะความดิ้นรน ขวนขวาย สู้ แล้วก็ความไม่ย่อท้อของคุณนะคะ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่สามารถที่จะหาจุดหมาย เป้าหมายในชีวิต ความสุขที่แท้จริงของตัวเองได้แล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าตัวตนของคุณณเวลานี้นะคะ มันถึงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ไม่ใช่แค่เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นของที่ใช้ในการกินเท่านั้นนะทุกคน เห็นกล้วยแล้วนึกถึงของกินใช่ไหม <laughs> ถึงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวในทุกๆวินาทีหลังจากนี้ คุณจะได้เก็บเกี่ยวความสุขค่ะ มันเหมือนกับคนที่ อ่า วิ่งสเปะสปะ หลงทาง ขับรถมาโดยมีอาจจะมี จี พี เอส หรือไม่มี จี พี เอส ขับมาตามป้ายต่างๆ บอกทางศึกษาเอาใน Google ต่างๆ มาเรื่อยๆ นะคะ แต่ถึงเวลาเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะกำลังขึ้นทางด่วนแล้วนะคะ เหมือนกับมาตะ มาจากต่างจังหวัด แล้วก็กำลังจะเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะไม่คุ้นชินกับเส้นทางนะคะ เดินทางมาแบบว่า อ่า งงงกงกงกันนะคะ ไม่มี อ่า คนแนะนำไปกันเองเนี่ยแหละค่ะ เดินทางกันเองนะคะ ไปด้วยตัวเองและสุดท้ายคุณก็กำลังขึ้นทางด่วนเพื่อที่จะนะคะ ผ่านด่าน ผ่านด่านเก็บเงิน แล้วก็ลงไปถึงจุดหมายปลายทาง เช่นเดียวกันค่ะ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้บอกว่าขอเข็มทิศชีวิตจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าที่ผ่านมาน่ะ สิ่งที่ลูกได้ทำ สิ่งที่ลูกได้เพียรพยายามทำมาน่ะ มันเป็นสิ่งที่ลูกทำด้วยตัวเอง อาจจะมีบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเหนือความคาดหมาย เป็นสิ่งที่บางทีคุณก็รู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่ได้โอกาสนี้ โชคดีจังเลยที่เราผ่านเรื่องนี้มาได้ โชคดีจังเลยที่เราจุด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 บลาบลาบลาเยอะแยะมากมาย ชีวิตของคุณน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าณเวลานี้คุณอยู่ในจุดที่จะได้เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายของคุณแล้วนะคะ เข็มทิศชีวิตของคุณมีแล้วค่ะ คุณโฟกัสถูกจุดแล้วนะคะ ที่ผ่านมาขอให้เป็นเพียงอดีตนะคะ เพราะกว่าคุณจะหลุดพ้นมาได้ <laughs> เห็นไหมคะ อ่ะ งานก็ดี สังคมก็ดี เศรษฐกิจก็ดี ความพยายามของคุณนะคะ แล้วคุณอาจจะจับมือกับพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะ พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาก่อนเลย คำว่าพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคน มันอาจจะถ้าพูดกันมันก็จะกลายเป็นรูป มันเป็นเรื่องของนามธรรมมากเกินไป คืออย่างนี้ค่ะ คำว่าพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เมื่อคุณมีบุญบารมีถึงเท่านั้น คุณถึงจะสามารถที่จะนะคะ จับมือคู่กับพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วพากันไปข้างหน้าได้อย่างแบบคนที่เดินสามขาแล้วไปพร้อมกันไปสามัคคีกันไปอะค่ะ สามัค สามัคคีกันวิ่งสามขากันไปถึงเส้นชัย หากคุณยังเป็นคนที่ยัง ยังทำสิ่งไม่ดี ย่ำอยู่กับที่ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนำหน้าเราไป คุณก็ไปไม่ทันค่ะ แต่อันเนี้ยนะคะ มันเหมือนกับการวิ่งสามขานะทุกคน ที่มีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำว่าพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือความเชื่อความศรัทธา เชื่อในคุณความดี เชื่อในการคิดดีทำดีปฏิบัติดี เชื่อว่าการที่เราทำถูกกฎหมาย ทำถูกกฎเกณฑ์ ถึงแม้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่างน้อยมันก็คือความถูกต้อง เนี่ยพอคุณจับมือกับพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันก็เหมือนกับภาพนี้เลยอะค่ะ การที่คนคนหนึ่งกำลังพยายามวิ่ง เพื่อที่จะให้หลุดพ้นจากชีวิตที่เคยเป็น เพื่อที่จะให้หลุดพ้นจาก อ่า คนสังคมที่ทำงาน หัวหน้าเจ้านาย เพื่อนร่วมงานที่มันเป็นแบบ toxic หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นชีวิตที่คุณไม่ต้องการน่ะ คุณพยายามวิ่งนะคะ วิ่งด้วยตัวเองพยายามสุดความสามารถ ส่วนพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไร ก็คือการที่ท่านเหมือนกับคอยนะคะ เหมือนกับเป็นลมใต้ปีก เหมือนกับเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันให้กับคุณ เพราะหน่อยยังเชื่อเสมอว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณเชื่อว่าการสะสมบุญบารมีคือการสร้างเกราะคุ้มครองป้อง อ่ะ ปล้อง ป้องกันให้กับชีวิตของเราในบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย นะคะ พอคุณจับมือกับพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอคุณวิ่งสามขาเนี่ยนะคะ อีกขาหนึ่งผูกกันไว้ เมื่อมีความสามัคคีกันเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ เป้าหมายของคุณมันก็จะอยู่ไม่ไกลนะคะ แล้วก็ไปได้อย่าง smooth มันก็เลยเป็นเรื่องของ นะคะ ไพ่ต้นไม้มงคลขึ้นมา เหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้อะค่ะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าพอเอาผล อ่า พอเอาเมล็ดของมันฝังลงไปใน ในดินรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน เสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาแล้วมันจะงอกออกมาเป็นผลผลิตเลยไม่ใช่นะคะ ทุกๆเส้นทางกว่าจะถึงเวลาของการเก็บเกี่ยว ถึงเวลาแห่งการเสพความสุข ถึงเวลาแห่งการได้เป็นผู้ให้น่ะ คุณต้องเพียรพยายามมาก่อน เพราะการเป็นผู้ให้อย่างมีความสุขคือการที่คุณมีมากพอแล้วนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ต้นไม้ต้นนี้เนาะ เหมือนกับคนที่เรียนรู้ พยายาม สั่งสม แล้วก็ ทุ่มเทนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ณ เวลานี้นะคะ คุณมีผลผลิตในชีวิตมากพอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก็ดี หรือสิ่งที่มองเห็นก็ดี สิ่งที่มองไม่เห็นในที่นี้ก็คือการสร้างเกราะป้องกันตัวเอง ก็คือการสะสมบุญบารมีนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะคะ แล้วแต่คนนะคะ แต่ละคนก็มีวิธีการสะสมบุญบารมีที่แตกต่างกัน บางคนก็อาจจะชอบตักบาตรทำบุญ บางคนก็อาจจะชอบบริจาค บางคนก็อาจจะชอบนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือ บางคนก็อาจจะชอบสวดมนต์เจริญภาวนา บางคนก็อาจจะชอบเป็นลูกที่ดี ดูแลบุพการีผู้มีพระคุณ เนี่ย ในทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นบุญ มันเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันคุณทั้งนั้น บุญไม่มีใครทำให้เราได้นอกจากตัวเราเอง ใครทำคนนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เข็มทิศชีวิตจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็คือณเวลานี้ท่านมาบอกว่าคุณจับมือ ร่วมมือร่วมใจกันกับท่านแล้ว ขอให้ลูกจงเดินไปในเส้นทางที่ลูกเลือกเนี่ยด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีจุดโฟกัสที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็นำผลผลิตหรือความพยายามของที่คุณได้มาเนี่ยนะคะ แบ่งปันกระจาย เพราะการเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เหมือนเส้นภาพนี้นะคะ การที่เราเหมือนกับเป็นผู้ให้ ให้ทาน ทำบุญ ทำทาน ตักบาตร ทำบุญเนี่ยนะคะ หรือการให้องค์ความรู้ การให้โอกาส การให้สิ่งต่างๆให้กับคนที่ขาดแคลนเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ได้รับกลับมาเลยมันก็คือบุญบารมีแล้วก็ความสุข ในตัวของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ เข็มทิศชีวิตณเวลานี้ของคุณมีแล้ว ท่านเพียงแต่แต่แค่ให้หน่อยมาบอกว่าขอจงทำแบบที่คุณทำแบบนี้แหละต่อไปนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไพ่คาย จริงๆเปิดตัวตนก็น่าจะอันนี้แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนไพ่คลายมีอะไรจะมาอ่าแนะนำนะคะ ขอสามใบ Justice นะคะการตื่นรู้ การรู้ การตัดสินใจ ข้อมูลมากมาย สุดท้ายรู้แล้วนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ แบบชัดเจนนะคะอ่าเนี่ยเหมือนมาการันตีอีกเลยว่านะคะ จงมุ่งมั่นไปข้างหน้าด้วยสิ่งที่คุณตัดสินใจ เพราะที่ผ่านมานะคะ Justice Justice มันเป็นในเรื่องของการตัดสินใจการหานะคะอ่าเขาเรียกว่าบางทีมันเรียกว่าความถูกต้องเนาะหรือว่าสิ่งที่มันควรที่จะเป็นไป หลังจากที่เราล้มลุกคลุกคลานหลังจากที่เรานะคะหาประสบการณ์มามากมาย สุดท้ายแล้วคุณก็รู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ อะไรคือเส้นทางที่มันไม่เหมาะสมกับคุณ ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณต้องได้ตัดสินใจนะคะ King of Swords นะคะ คือราชาถือดาบนะคะ ตัดสินใจได้แล้วว่าจุดหมายปลายทางของคุณเป็นยังไง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ จงมุ่งมั่นตั้งใจและก็เหมือนกับมีความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า อย่า กลัวสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะ ความระแวง หน่อยจะบอกว่ายังไงดี ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วเรามีกัลยาณมิตร เรามีแสงสว่างนำทาง เรามีองค์ความรู้ เรามีประสบการณ์ แต่ผู้หญิงคนนี้เหมือนกำลังระแวงนะคะ สี่เหรียญนะคะ ระแวงวิตกกังวลสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จะบอกคุณว่าอย่าระแวงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว อย่าระแวงกับเรื่องของอดีต อย่าเก็บสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวกดดันทำให้คุณไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีความมั่นคง แต่ขอให้คุณจงโฟกัสกับแสงสว่างที่ถืออยู่ในมือแล้วมุ่งไปข้างหน้านะคะ เพราะมัน เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมันก็คือมัน มันคือสิ่งที่บางทีเนี่ยบางคนเก็บเอามาแล้วคิด เก็บเอามาแล้วกดดันตัวเอง เก็บเอามาแล้วมาทำให้ตัวเองไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าคุณจงเพ่งพินิจจุดหมายปลายทางและนะคะคุณมีแสงสว่างในที่นี้คือสติปัญญานะคะของตัวคุณเอง แล้วก็แสงสว่างจากองค์ครูครูบาอาจารย์ที่จะคอยนำทางให้กับคุณ พาคุณหลุดพ้นออกมาจากที่ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค ที่ที่คุณรู้สึกมันมีความอ่า กลัวอยู่ภายในใจนะคะ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วย Justice เนี่ย Justice เอาจริงๆแล้วก็คือ คุณเชื่อมั่นว่าเส้นทางข้างหน้าของคุณหลังจากเนี้ย ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงคุณก็พร้อม นะคะ ไม่กลัวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาหนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์มาแนะนำเพียงว่าคุณมีองค์ความรู้ คุณเก็บสะสมประสบการณ์องค์ความรู้มากมายมา เพราะฉะนั้นนะคะ จงตัดสินใจให้แน่วแน่นะคะ ราชาถือดาบคือคนที่มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ แล้วก็มุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ อย่าเอาประสบการณ์เก่าๆมาเป็นตัวกด กดเราไว้ หรือว่าทำให้ขาของเราไม่กล้าก้าวเดินไปข้างหน้านะคะอ่ะทีนี้หน่อยจะขอไพ่ Key of Light นะคะอ่าสามใบแนะนำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ มา การันตีเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะ ของคู่กัน อะไรคือของคู่กันเอ่ย มีเสน่ห์ดึงดูด แข่งขัน หน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ อยากจะมาบอกคุณว่าในเส้นทางของชีวิตของเรา มันมีขั้วบวกขั้วลบ มันมีหยินหยาง มันมี พลังงานดี พลังงานไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่าง หน่อยอยากให้คุณเอากลับเข้ามานะคะ แล้วก็มาพินิจพิจารณา สิ่งไหนคือสิ่งที่เราอยากที่จะให้อยู่ ก็ให้ดึงดูดเข้ามา สิ่งไหนที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับเรา ก็ขอให้ปล่อยออกไป เพราะในเส้นทางชีวิตของคนเราอะค่ะ มันมีทั้งคนเกื้อหนุน แล้วก็มันมีทั้งคนที่คอยแข่งแย่งแข่งขัน เพราะทุกอย่างนะคะ ขาวดำมันเป็นสิ่งคู่กันนะคะ มืดสว่างขาวดำนะคะ บวกลบทุกอย่างมันจะมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าหลังจากนี้ชีวิตของลูกหากได้พบเจอเหตุการณ์ใดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่โอเค ก็ขอให้ลูก จงมองให้มันเป็นสิ่งที่ กลับด้านกันนะคะ มองให้เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นบทเรียนนะคะ เหมือนกับเป็นสิ่งที่เข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราได้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ก็คือเป็นการมองมุมที่ต่างกัน เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจ มีสิ่งที่ทำให้เป็นแรงผลักดันในการที่จะสู้ไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าเป้าหมายของคุณมีแล้วนะคะ คุณตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าบางอย่างคุณก็อาจจะกังวล อาจจะยังไม่มั่นใจ ในตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าในโลกใบนี้มันมีของสองด้าน มันมีเหรียญมันมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้นหากคุณ พบเจออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ขอให้จงมองหาสิ่งดีๆใน ใน ในสิ่งนั้นนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่มันดีอยู่แล้วก็ขอให้อย่า อย่าหลงระเริงนะคะ จงมีสติกับสิ่งที่เข้ามานะคะ เพราะทุกเส้นทางมันมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดี การที่มีใครเข้ามาในชีวิตของเราบางทีเขาเข้ามาดึงดูด เราดึงดูดให้เขาเข้ามานะคะ บางทีเขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะมาสืบเสาะหรือมาคอยเก็บข้อมูลของเราเพื่อที่จะแข่งขันนะคะ แข่งขันกับการที่เราเป็นเรา เขาเรียกว่าการรู้ รู้เขารู้เราเนาะ รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง บางทีการที่คนเข้ามาหาเราอาจจะเพื่อหวังผลประโยชน์ หรืออาจจะเพื่อมาเก็บข้อมูลอะไรบางอย่าง แต่เอาเป็นว่าขอให้คุณจงระมัดระวังในทุกๆเส้นทาง อย่าให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่ารับใครเข้ามาในพื้นที่เซฟโซนของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกๆคนนะคะ มันจะต้องมีจุดปลอดภัยของตัวเอง ให้ตัวเองอยู่เสมอนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครเข้าใจในสิ่งที่หน่อย อ่า อธิบายสื่อสารนะคะ ก็ขอให้พิมพ์คำว่าเหนือความคาดหมายแล้วกันค่ะ นะคะ โอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย